สวัสดีค่ะ มารีวิวของเล่นกันไปดูกันเลย นี่วันนี้จะมาเปิดกล่อง นี่มาโอ้ว้าวดูสิน่ารักมากเลย ว้าวรถโม้ปูนมาเปิดกันเถอะ ว้าวโอ้มีไฟด้วย ไฟที่ล้อ ว้าวน่ารัก มาเรามาดูตัวต่อมา ปลาฉลามมีลูกติดมาสองตัว ว้าวมีเพลงด้วยเพลงอู้อีอูอา เอ๊ เอ๊ ต่อมา เจ้ากบน้อย อุ้ยเพลงเหมือนกันเลย ว้าวมีไฟด้วยข้างหน้าอู้น่ารักมาก ตาแป๋ว ไดโนเสาร์ ว้าว อ่า ตัวอะไรเนี่ย มีพิษใช่ไหมตัวนี้ ว้าวตาขยับได้ด้วยสิ อย่างเท่ นี่ คิงคองเรามาเปิดสองตัวพร้อมกัน สีน้ำเงินกับสีเขียว ว้าวต่อสู้กันแล้ว มันจุบกัน ว้าวน่ารักมาก นี่ต่อมาเรามาดูสองตัวสุดท้ายว้าว นี่ นี่ ว้าว มาต่อสู้กัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะบ๊ายบาย